จ้า วันนี้ขอบอกว่า พี่ผ่านกินเยอะมากเลย พี่ผ่านกินอะไรวันนี้ วันนี้ย่าเอาอะไรให้พี่ผ่านกินวะ เอาตับไก่1 กิโล2 ตัว กินกันทั้งหมดเลย กินกันซะหมดเลย ตับไก่ เนาะ ตับไก่1 กิโลกินกันซะ โอ้ อร่อยเชียว แล้วเลยไม่อยากกินใช่ไหม แถมได้กระดูกเล้งอีกตัวละชิ้น กินไม่หมด ป๊อปปี้กินหมดชิ้น แต่พี่ผ่านไม่กิน กินไม่ลง แล้วก็ พอกินไม่ลง แล้วเป็นไง เก็บต้องเก็บใส่ตู้เย็นไว้ พอดีเอากระดูกเล้ง ต้ม กับปีกไก่ ปีกไก่ ปีกไก่กลาง ปีกกลางไก่ ต้มแล้วก็ใส่ฟักด้วย แล้วก็ตักเอาฟักมากินกับน้ำ นอกนั้นก็ให้หมาหมด มันอร่อยมากเลย เพราะเราใส่ กระเทียม ใส่พริกไทย ใส่ อะไรอะ คนอลงไปด้วยปรุงรสจะอร่อยเลย แล้วก็ตักฟักกับน้ำ มากิน ส่วน กระดูกเล้งแล้วก็ไก่ ให้หมาหมด หมาก็แซ่บเลย อ่ะ มาเร็ว มาดิ คุณป๊อป คุณจะกินไหมคะ กินไม่ลงแล้ว <laughs> วันนี้กินเยอะ กินแล้ว มา มาสิคะเร็ว วันนี้ไม่ได้ให้ทำอะไรละให้กินอย่างเดียว มา มากิน นะต้องกั้นไหม กั้นไว้เผื่อมันเลื่อนมาหากัน มาถุงอาหารกั้นไว้เดี๋ยวนอนใกล้กันเลยกัน มาป๊อปปี้มาทางนี้เลยมาหาย่าเลย เร็วเด็กดีของย่ามา โอ้ มามันนะลูกนะมานั่งลงลูก นั่งค่ะ นั่งนะคะ เราจะเลือกกินนมก่อน เลือกกินนมก่อน พี่ผ่านก็กินนม วันนี้เรากินนมตาหมี เหลือไว้ชิมตัวเองด้วย <laughs> สามชีวิตเราแบ่งกัน วันนี้ที่พี่ผ่านกินนมอย่างรวดเร็วเลย พี่ก็กินนม เหมือนจะไม่ค่อยหิวกันนะอะพี่ผ่านกินเพราะว่ามันแช่ตู้เย็นมา ดูว่าพี่มันทำ มันไม่กินอาหารเม็ดมันกินนมแล้วมันก็ไป เมื่อคืนไม่ได้ถ่าย แต่เขาก็กิน วางคุกกี้ไว้ ป๊อปปี้กินหมดอาหารเม็ด กินนมหมด กินคุกกี้หมด ผ่านศึกไม่กิน ไม่กินอาหารเม็ด พอเอาวาง ก็เอาวางไว้ให้เขา พอปิดไฟจะนอน ผ่านศึกก็มากินอาหารเม็ด <laughs> กินของมันจนหมด อร่อยเหรอลูกเหรอหิวเหรอ อุ้ยไม่น่าจะหิวนะกินอาหารตั้งเยอะ แต่ดีผ่านกินไม่ค่อยอ้วน ป๊อปปี้กินอ้วนเอาอ้วนเอา ป๊อปปี้ วันนี้ อาบน้ำให้ ก็อยู่ใกล้ชิดกัน จะรู้สึกว่าป๊อปปี้ เป็นสาวแล้ว แตกเนื้อสาวมีกลิ่นออก ก็เลยต้องอาบน้ำ ล้างกลิ่นให้ เป็นสาวแล้ว เพราะว่า เราจะดูว่าเขามีอาการตอนที่ผ่านศึกก็จะไปดมก้นน้อง ตามดม แล้วเหมือนจะป๊อปปี้เหมือนจะท้องไม่ค่อยดีเพราะว่า เหมือนนอนๆอยู่แล้วตดหมาตดให้ดม <laughs> หมาตดให้ดมมาแล้วก็หมาก็ไม่กินอะไรในวันนี้ไม่ค่อยกินอะไรแต่กินกระดูกเล้งหมดนะ ป๊อปปี้กินกระดูกเล้งหมดผ่านศึกกินไม่หมดเพราะผ่านศึก กินตับไก่ไปตั้งเยอะ ปีกไก่ที่อยู่กับฟักยังไม่ได้กินเพราะว่าต้มแล้วมันเยอะไป เอาแต่เล้งกระดูกเล้ง2 ชิ้นมาให้ตัวละกันตัวละชิ้น ปรากฏว่าผ่านศึกกินไม่ได้เพราะว่ากินตับไปเยอะ ก็ขบนิดหน่อยแล้วก็เหลือที่เหลือเป็นของผ่านศึกอะไรแต่ป๊อปปี้นี่โอ้โหแทะกระดูกอย่างเมามัน หมดเกลี้ยงไม่มีเหลือแม้ด้วยแม้แต่นิดหนึ่งเศษกระดูก ฟันป๊อปปี้จะดี แต่ฟันผ่านน่าจะไม่ดี <laughs> แทะไม่ลง อร่อยไหมลูก อร่อยไหม กินไม่หมดให้เยอะไปมั้ง ป๊อปปี้นอนละเงา โอเคค่ะ เดี๋ยวจะยาวไปเนาะสวัสดีค่ะ